สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงหัวข้อของดาวรุ่งในโลกฟุตบอลกันบ้างดีกว่านะครับ คือเรียกได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเราเห็นนักฟุตบอลที่เป็นซูเปอร์สตาร์กันมากมายเลยนะครับ บางคนเนี่ยก็ฉายแววกันตั้งแต่วัยรุ่นถูกไหมแต่บางคนก็เพิ่งมาเกิดตอนที่โตแล้วนะครับผมแบบเพิ่งมาเฉิดฉายในตอนช่วงอายุแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรแบบนี้แต่แบบว่าถ้าพรสวรรค์เนี่ยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในโลกฟุตบอลเลย แล้วแบบว่าเด็กๆที่แบบว่าเฮ้ยถูกเห็นพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กเนี่ยตอนพวกเขาเป็นเด็กเล่นชุดเยาวชนน่ะยิงกัน ห้าสิบหกสิบ ลูกแบบเวอร์มากๆเลยทำไมกันล่ะครับผมทำไมพอพวกเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ยถึงไม่สามารถทำดั่งฝันได้ไม่สามารถเป็นนักฟุตบอลระดับท็อปได้ทั้งๆที่ตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ทุกคนยกย่องมากกว่าคนอื่นอีกเก่งยิ่งกว่าโรนัลโด้เก่งยิ่งกว่าเมสซี่ตอนเด็กๆอีกนะครับผมยิงกระจุยกระจายมากๆเลยทำไมโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันถึงไม่เป็นแบบนั้นเลยครับมันมีคำตอบมีคำถามอะไรในคำถามข้อนี้ไหมนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าทำไมบางคนเนี่ยเอ้ยตอนเด็กๆดูไม่มีพรสวรรค์เลยอะแต่พอตอนโตมาแล้วเนี่ยกลับประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับผมตัวอย่างของคนที่แบบว่าเพิ่งมาประสบความสำเร็จในช่วงอายุที่เรียกได้ว่าโดยคนปกตินะคงจะพูดกันว่าสายเกินที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วหรือว่าสายเกินที่จะเป็นนักฟุตบอลระดับท็อปแล้วอะไรแบบนี้บางคนเนี่ยอาจจะเล่นอยู่ในลีกแบบซันเดย์ลีกด้วยซ้ำไปแล้วก็มาได้แบบอาชีพกลายเป็นนักบอลเฉยเลยมีหลายเคสมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ทำให้เราได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นดาวรุ่งตั้งแต่เด็กเพื่อที่ว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ถูกไหมแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องนั้นครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไมดาวรุ่งที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นเพชรเม็ดใหม่มันถึงกลับแบบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยอามาสตัวนะครับผมตัวของใครโบยานนะครับตัวของใครอีกเลยครับผมลินการ์ดเองก็เคยเป็นดาวรุ่งถูกไหมคือเรียกได้ว่าแบบมันมีเยอะมากๆเลยนะครับผมดาวรุ่งที่แบบว่าถูกวาดฝันเอาไว้ว่ายิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยทำไมมันถึงไปไม่ถึงฝันเองนะครับมาวันนี้แหละมาเจาะกันเลยดีกว่านะครับไม่เป็นการเสียเวลาแล้วอันนี้อาจจะเกริ่นยาวไปหน่อยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเองเนี่ยค่อนข้างจะอินกับเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็แบบว่าพอศึกษาอ่านเยอะๆแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเป็นดาวรุ่งในบางครั้งเนี่ยที่ทุกคนจับจ้องจับตามองอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปครับตัวอย่างก็อย่างโบยานเลยนะครับผมนักเตะในตำนานแห่งลามาเซียนะครับยิงไปมากกว่าแปดร้อยลูกนะครับผมค่าเฉลี่ยนี่แฮตทริกทุกนัดนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าโหโบยานมันเก่งขนาดนั้นแล้วทำไมพอมาในระดับแบบใหญ่อ่ะมันถึงแบบว่าเฟลได้เลยครับผมหนึ่งเลยนะครับผมความกดดันที่มากเกินไปยังไงเลยครับตัวของเด็กเองเนี่ยเราเริ่มเล่นฟุตบอลเพราะความสนุกนะครับผมแต่พอคุณถูกจับจ้องอ่ะคุณเก่งเหลือเกินอ่ะทุกคนคาดหวังในตัวคุณทุกคนอยากให้คุณเก่งราวกับเทพคุณต้องยิงทุกนัดถูกไหมถ้าเรายิงมาทุกนัดเนี่ยเราไม่ยิงนัดไหนอ่ะแปลว่าเราเล่นไม่ดีแล้วเด็กๆเนี่ยนะครับผมพวกเขาเนี่ยแน่นอนแหละในปีแรกๆอาจจะรับความกดดันนี้ได้ แต่ก็จะมีหลายคนนะครับผมที่รับความกดดันไม่ได้แล้วก็ล้มเลิกไป อาจจะเครียดอาจจะหลงผิดอันนี้นะครับผมเป็นประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือความกดดันที่มากมายมหาศาลสองนะครับผมการที่คุณได้เป็นเด็กอะแล้วประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมมันจะเกิดปัญหาอะไรตามมาได้ครับอ่าความกดดันเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ปัญหาของคุณสิ่งที่ตามมาคือความเบื่อนั่นเองครับเราทุกคนเนี่ยแน่นอนแหละไม่ว่าเราจะชอบขนาดไหนชอบทำอะไรขนาดไหนเราอยู่กับมันทุกวันเนี่ยมันต้องมีการเบื่ออยู่แล้วแหละครับผมเราเรียกได้ว่าถ้าเป็นเด็กทั่วไปอ่ะการจะเป็นนักฟุตบอลเยาวชนน่ะมันดูยังไม่ถึงฝั่งฝันถูกไหมมันยังมีก้าวยังมี step ให้ต้องก้าวไปอีกเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่การที่คุณเป็นดาวรุ่งเนี่ยคุณเหมือนใช้ทางลัดอ่ะคุณแบบว่าเฮ้ยทุกคนจับจ้องเราได้เซ็นสัญญากับสโมสรใหญ่ๆได้เงินเยอะแล้วเราดูประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้ feeling ของการประสบความสำเร็จมาเร็วกว่าคนอื่นยังไงเลยครับผมแล้วพอคุณได้รับมันมาเร็วเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะเบื่อมันเร็วก็ได้พอคุณได้มันมาแล้วอ่ะคุณสำเร็จแล้วอ่ะการที่สมมุติว่าคุณได้เซ็นสโมสรบาร์ซ่าแล้วคุณเป็นเทพแห่งลามาเซียไปแล้วอ่ะความรู้สึกในความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้ต่างจากตอนที่คุณได้กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วนะครับผมคือมนุษย์เราเนี่ยเวลารู้สึกสำเร็จได้อะความรู้สึกสำเร็จทำงานในสมองส่วนเดียวกันทำงานเหมือนกันถูกไหมไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเล็กใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับผมมันคือสำเร็จเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องพยายามหนักขนาดนั้นเพื่อที่จะต้องไปอยู่จุดสูงสุดก็ได้ความสำเร็จมันก็เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะมีคนที่มีความรู้สึกนี้มากมายเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องพยายามขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องมีแรงกระหายที่มากขนาดนั้นก็ได้นะครับผมก็คือเบื่อแล้วอะรู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วนะครับผมก็เลยโอเคไม่เอาแล้วนะครับก็เลยทำให้ฟอร์มเนี่ยตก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 ลงมาเรื่อยๆเพราะขาดวินัยต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมสิ่งต่อมาเลยที่ทำให้ดาวรุ่งเนี่ยเสียคนได้นะครับผมอันแรกเนี่ยดูจะเป็นเหตุผลที่แบบว่ามันฟังขึ้นถูกไหมแล้วก็ไม่ได้อาจจะผิดที่ตัวเด็กอย่างเดียวอย่างความคาดหวังเนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่คนรอบข้างใส่มาถูกไหมหรือว่าความกระหายเองเนี่ยนะครับผมแม้ว่ามันจะอยู่ที่ตัวเด็กเองด้วยอ่ะแต่แบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่โทษกันไม่ได้เพราะตามธรรมชาติของมนุษย์แล้วอ่ะถ้าเรารู้สึกสำเร็จแล้วอ่ะเราก็จะเข้าใจมันแล้วยังไงนะครับผมเราอาจจะแบบรู้สึกพอกับมันแล้วก็ได้ถูกไหมเคยเห็นไหมครับผมคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนนะบอกว่าความสำเร็จมันว่างเปล่าเหลือเกินนะครับแต่แบบบางคนก็มีมันมันไม่ได้จะเป็นต้องเป็นทุกคนเนี่ยบางคนยังอยากได้มันต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็แล้วแต่คนกันไปแต่ข้อที่สามนี้นะครับผมเป็นข้อที่อันตรายเรียกได้ว่าแทบจะที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่าอย่างสองอันเนี่ยนะครับผมมันยังแบบทำให้เด็กฝึกซ้อมต่อได้อาจจะทำให้ไม่เปี้ยงไม่ปังถูกไหมแต่อันที่สามเนี่ยอาจจะทำให้หมดอนาคตไปได้เลยนะครับผมเพราะอะไรครับข้อที่สามเนี่ยนะครับผมก็คือเมื่อคุณเป็นสตาร์ดังเนี่ยนะครับคุณจะมีอีโก้สูงมากๆยังไงครับผมแล้วพอมีอีโก้เหลือเกินเนี่ยหุ้ยเราเก่งเหลือเกินเนี่ยโอ้ในเยาวชนเราเป็นที่หนึ่งแต่พอคุณเนี่ยมาเจอกับของจริงเนี่ยนะครับผมคุณไม่ยอมละอีโก้ตัวเองไงยังคงคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดอยู่แต่พอมาเจอกับโลกที่กว้างใหญ่กว่าเดิมเนี่ยโลกของเด็กมันแคบครับมันค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทำให้มันมี feeling ในการเจอโลกใหม่ตลอดเวลาไงในคราวนี้เองเนี่ยนะครับผมถ้าเราคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็จะตามคนอื่นไม่ทันครับแบบว่าเฮ้ยพอมาเจอกับโลกความจริงเนี่ยมันไม่เหมือนโลกฟุตบอลเยาวชนนะเว้ย สุดท้ายจากการที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมฝึกซ้อมไม่ยอมทำงานหนักก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับผมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างต่อมานะครับผมอย่างที่สี่อันนี้ก็ร้ายแรงมากๆเรียกได้ว่าร้ายแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ครับอีโก้ว่าร้ายแรงแล้วนะครับผมแต่การหลงผิดไปยังแสงสีไปยังเงินทองเนี่ยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ทำลายอาชีพนักฟุตบอลได้ดีกว่าสิ่งใดเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเหล้ายานะครับผมเพราะว่าเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งเนี่ยถามว่าเงินเยอะไหมเงินเยอะมากนะครับผมในสโมสรดังๆเนี่ยบางทีได้เยอะกว่านักเตะหลายๆคนอีกนะครับก็เรียกได้ว่ามีตังค์แล้วไงเลยครับผมโอ้โหใช้กันได้มั่วสิครับใช้ไม่คิดนะครับผมแล้วแบบวัยรุ่นนะท่านผู้ชมคิดดูวัยกำลังพุ่งพล่านเนี่ยฟุตบอลเรารักแล้วแต่พอเจอสิ่งที่มันแบบแปลกใหม่โอ้โหนี่คือโลกของความบันเทิงผู้ใหญ่อะเหล้ายาผู้หญิงอะไรเต็มไปหมดเลยถูกไหมก็ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยเสียคนได้อย่างง่ายดายการปาร์ตี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลนะครับผมแต่แน่นอนละคนที่สามารถยืนระยะได้เนี่ยพวกเขาเองนะครับผมก็ต้องจำกัดในปริมาณที่เหมาะสมต้องมีวินัยมากๆเลยแต่เราจะเห็นได้เลยว่ามีดาวรุ่งหลายๆคนเนี่ยโอ้โหช่างแม่งแล้วอะคือแบบกูสนุกกับชีวิตเหลือเกินเราต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเองก็เป็นทางที่เลือกแบบทางของฟุตบอลน่ะมันไปขนานกันไม่ได้นะครับผมที่เราจะปาร์ตี้ทุกอาทิตย์เลยและเราจะเป็นนักฟุตบอลที่ยืนระยะได้ถูกไหมผมไม่เคยเห็นใครทำได้แบบนั้นน่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมถึงแม้ว่าบางคนที่แบบประสบความสำเร็จมากๆจะยังปาร์ตี้อยู่บ้างเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ในปริมาณที่เยอะไงอันนี้ก็เข้าใจกันได้นะหรือว่าคนที่เก่งมากๆเองเนี่ยถ้าปาร์ตี้เยอะๆก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมมีอายุการค้าแข้งที่สั้นมากๆแล้วดูแบบมาตรฐานในปัจจุบันน่ะอย่างเลวันดอฟสกี้อย่างโรนัลโดอย่างเมสซี่อย่างเงี้ยพวกเขาคือแบบว่าถามว่ามีกินบ้างไหมเนี่ยเมสซี่อย่างเงี้ยก็คงจะมีเลยครับผมเลวานเองก็คงจะมีโดอาจจะไม่มีเลยถูกป่ะแต่เรียกได้ว่าในการกระทำพวกนั้นน่ะมันน้อยมากๆครับพวกเขาทำแค่ตอนพักตอนแบบเบรกซัมเมอร์เท่านั้นในวันธรรมดาเนี่ยเราได้เห็นเลยว่าวินัยการรักษาหุ่นของทั้งเลวานเมสซี่โดเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นเองการหลงในแสงสีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะครับผมในการที่จะทำลายดาวรุ่งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมโอ้โหการที่คุณเป็นดาวรุ่งเนี่ยไม่ได้การันตีอะไรได้เลยนะครับผมว่าคุณจะประสบความสำเร็จกลายเป็นสุดยอดนักฟุตบอลในตำนานได้มันเรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกที่อาจจะดีกว่าคนอื่นแล้วกันนะครับผมแต่เรียกได้ว่าคนอื่นทำได้ไหมก็ทำได้คุณมีก้าวแรกที่ดีแล้วถ้าเกิดคุณฟังอยู่แล้วคุณเป็นดาวรุ่งเนี่ยกำลังแบบโอ้โหสุดยอดในฟุตบอลไทยหรือต่างประเทศอะไรเองก็ตามเนี่ยก็อยากจะให้รักษาวินัยเอาไว้ให้ดีนะครับการที่คุณจะเป็นสุดยอดแห่งสุดยอดคนน่ะมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับผมมันต้องเสียสละเยอะมากๆนะครับแต่คุณต้องถามใจตัวเองดูว่าคุณมีความสุขกับมันจริงๆไหมถ้าคุณชอบมันจริงๆมันคือแรงผลักดันในชีวิตคุณทำเลยครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฟุตบอลอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอยู่จุดสูงสุดก็ได้เราเป็นแค่นักบอลธรรมดามีเงินมีใช้แล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบอื่นๆบ้างอันนี้ก็แล้วแต่คุณมันไม่มีทางไหนผิดทางไหนถูกนะครับผมแต่เรียกได้ว่านี่ก็เป็นสาเหตุแล้วกันที่เราวิเคราะห์กันมาว่าทำไมดาวรุ่งที่ถือว่าโอ้โห วางเอาไว้เนี่ยว่าตัวเองเก่งเหลือเกินนะครับผมเป็นแบบนักเตะฟ้าประทานในรอบร้อยปีถึงไปไม่ถึงฝั่งฝันกันนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราเอามาฝากท่านผู้ชมกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ